สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่ก็จะมาพูดในเรื่องของผู้ถูกเลือกค่ะ กับหัวข้อที่ว่าผู้ถูกเลือกจะเข้าใจสิ่งนี้ดีนะคะ แต่ก่อนอื่นตู่ขอบอกก่อนว่าเสียงตู่ตอนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไม่สบายนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าช่วงหลังมาเนี่ยคือทำงานเยอะมาก ทั้งทำงานเรื่องของบนโลก แล้วก็ในเรื่องของโลก 5D ของเราด้วย ก็คือการที่เราตู่นั้นพยายามที่จะทำคลิปออกมาทุกวันนะคะ แล้วก็ มีเรื่องของการสอนนักเรียนในคลาส แล้วก็การที่เราช่วยผลักดันนักเรียนทุกคนเข้าสู่ภารกิจ คนที่เจอภารกิจแล้วตู่ก็จะผลักดันให้เขาเข้ากล้าที่จะทำภารกิจของตัวเองมากขึ้น มันมีงานหลายส่วนที่จะต้องทำนะส่วนนี้ค่ะ คือเรารู้แล้วว่าเราเกิดมาเพื่อทำมันจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกสนุก แล้วมันก็เติมเต็มชีวิตของเรา เรามีความสุขกับการทำสิ่งนี้ค่ะ แต่เราลืมไปว่าเฮ้ยเราต้องสมดุลร่างกายด้วย ตู่ก็เลยค่อนข้างพักผ่อนน้อย พอพักผ่อนน้อยเนี่ย มันก็เลยมีผลทำให้พออากาศมันเปลี่ยนเราก็เลยร่างกายเราก็เลย มีผลได้ง่าย แล้วก็ทำให้เกิดการที่เราไม่สบายขึ้นง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนับจากนี้ค่ะ ตู่อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยทุกวันแบบที่ผ่านมา อาจจะต้องมีเรื่องของการสมดุลเรื่องของเวลาการพักผ่อนอะไรต่างๆนานาให้มากขึ้นนะคะ เพราะช่วงนี้ตู่จะต้องกลับมารักร่างกายของตัวเองให้มากขึ้นแล้ว คงจะใช้แค่ความสุขในการทำงานไม่ได้ ต้องเป็นความสุขที่ร่างกายเขาอุดมสมบูรณ์ด้วย ร่างกายเขาแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ ที่อยากจะมาพูดคลิปนี้เนาะ เข้าเนื้อหาเลยละกันนะคะ คือตู่คิดว่าบางคนเนี่ย พอตู่ได้เข้ามาสอนคนในคลาสหลายๆคนเนี่ย ตู่ก็พบว่า เขาก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือก คำว่าผู้ถูกเลือกของตู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเกิดมาแล้วเขาก็ ข้างบนจักรวาลเนี่ย เขามาชี้ตัวว่าเขาจะเอาคนนี้คนนี้คนนี้มาช่วยทำภารกิจ หรือว่า มาทำงานในส่วนของการที่เราจะมาเป็น Light worker กระจายแสงอะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่ว่าวิธีการเลือกของเขาเนี่ย เขาเลือกจากโปรแกรมจิตที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของจักรวาล เขาจะเลือกว่าจะใช้โปรแกรมไหน แล้วให้จิตวิญญาณดวงไหนที่ควบคุมโปรแกรมนั้นร่างนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะลงมาเนี่ย เขาก็จะมีฐานข้อมูลที่เก็บทุกโปรแกรมจิตไว้นะคะ ว่าทุกโปรแกรมจิตเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้าง แต่ละภพแต่ละชาติเขาเกิดมาเป็นแบบไหน มีตัวตนยังไง สร้างอะไรไว้บ้าง แล้วเขาก็จะมีจิตวิญญาณที่เขาจะคุมเกมตัวร่างโปรแกรมจิตนั้นนะคะ โดยที่เขาจะต้องมีการค้นแหละว่าอ่ะเอาตัวตนนี้ ตัวตนนี้เคยเกิดมากี่ภพกี่ชาติเคยทำอะไรบ้าง แล้วก็ จะเลือกร่างเลือกแผนมาว่าจะไปเกิดที่ร่างไหน ครอบครัวไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกมาตามที่ตู่เคยพูดถึงเรื่อง soul plan แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะเป็นคนคุมเกมของตัวตนนั้น โดยที่การเอาตัวตนคนนั้นลงมาเกิดเนี่ย แปลว่า เกิดตัวตนที่ว่านี่คือโปรแกรมจิตมนุษย์ที่ตู่ชอบเรียกค่ะเอาตัวตนโปรแกรมจิตมนุษย์นั้นอะลงมาเกิดในร่างนี้ปุ๊บเสร็จลงมาปุ๊บแล้วเขาก็จะแพลนแล้วว่าช่วงเวลาไหนที่เราจะต้องชำระล้างกรรมหรือตัวตนที่ผ่านมาของเราจริงๆเราถูกชำระล้างมาตลอดอยู่แล้วค่ะแต่แค่มันเป็นความทุกข์เล็กน้อยเล็กน้อยเรื่อยๆสักพักเมื่อถึงเวลาของคุณจริงๆเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องตื่นขึ้นมาทำภารกิจจริงๆสำหรับโปรแกรมที่ถูกเลือกลงมาเพื่อช่วยโลกแบบภารกิจของคุณจะต้องช่วยคนอื่นแบบเป็นกิจจลักษณะนะคะ เคสนี้เราจะพูดแบบนี้ เป็นกิจจลักษณะก็คือคุณจะต้องเลาะตัวตนของคุณให้สะอาดที่สุดปลดตัวตนของคุณให้บางที่สุดนะคะบางที่สุดคือการที่คุณเหลือแค่ตัวตนที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณและภารกิจของคุณ นั่นคือผู้ถูกเลือก ผู้ถูกเลือกเนี่ยจะมีลักษณะที่คุณจะรู้ตัวเลยว่า คุณมีชีวิตที่แตกต่างมาตั้งแต่แรก แล้วคุณก็รู้สึกว่าการมาอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่คุ้นชินสำหรับคุณคุณจะรู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบวัฒนธรรมการเป็นอยู่บนโลกมนุษย์เลยคุณเหมือนลงมาแล้วเรียนรู้ใหม่ต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่ เพราะข้างในคุณเหมือนกับคุณไม่ได้ผ่านการ ไม่ได้ผ่านการเรียนรู้ทางโลกมนุษย์มาเลยอะค่ะแต่ลงมาปุ๊บคุณรู้สึกว่าไม่ชินกับการที่โลกไม่ยุติธรรมไม่ชินกับการที่มนุษย์ ทำร้ายซึ่งกันและกันหรือมนุษย์มีเล่ห์เหลี่ยมซึ่งกันและกันคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันไม่ใช่ตัวฉันฉันรู้สึกว่าทำไมฉันไม่ชอบโลกมนุษย์ไม่อยากอยู่บนโลกมนุษย์บางคนเป็นโรคซึมเศร้า พอรับไม่ได้กับความถี่ที่ต่ำเหล่านี้ความถี่ที่มนุษย์ทำร้ายกันเองแบบนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่คุ้นชินกับโปรแกรมของมนุษย์แบบนี้ที่ลงมาแล้วเล่นกับความกลัวเล่นกับอารมณ์ สนามอารมณ์ต่างๆนานานะคะแล้วพอจุดหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องตื่นคุณเองก็จะโดนผลักให้เหมือนลงเหว ตูคิดว่าหลายๆคนเนี่ยจะผ่านการลงเหวมาหลายเหวแล้วด้วยซ้ำลงเหวก็คือเหมือนชีวิตมันดิ่งลง ชีวิตมันถ้าไม่เรื่องวัตถุเงินทองก็เรื่องครอบครัวเรื่องคู่เรื่องชีวิตเรื่องอะไรเรื่องร่างกายสุขภาพร่างกายอะไรก็ตามแต่เขาจะผลักให้คุณดิ่งลง เพื่อให้คุณรู้จักการปีนขึ้นมาแล้วสูงกว่าเดิมแล้วชูตัวเองอ่ะเหมือนชูตัวเองพอดิ่งลงแล้วชูตัวเองเหมือนสปริงให้สูงกว่าเดิมอ่ะ แล้วคุณเกิดการตระหนักรู้ในตัวเองที่สูงขึ้นเมื่อไหร่ที่เราไม่ตกลงไปเราจะไม่เข้าใจว่าชีวิตมันเป็นยังไงเราจะไม่มีการคิดแล้วตกผลึกในตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่เราตกลงไปในเหวแล้วเรามีเวลาคิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ทำไมชีวิตฉันถ้าใครเคยล้มละลายนะคะ ทำไมชีวิตฉันต้องโดนตัดเงินตัดทองตัดธุรกิจตัดทุกอย่างออกหมดเลยมีเวลาคุยกับตัวเองมีเวลากลับเข้ามาหาธรรมะ ธรรมะในใจธรรมะในพระพุทธศาสนาปรากฏว่าพอศึกษาธรรมะก็มีเวลาที่จะโยนตัวเองเข้ามาสู่เส้นทางจิตวิญญาณ มีเวลาที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น แบบนี้ค่ะมันคือการที่ถึงเวลาของคุณที่คุณจะต้องฉายแสงในตัวเองไม่ว่าเรื่องไหนที่คุณจะต้องทำไม่ว่าคุณจะต้องลงมาเป็นแสงเป็นความสุขเป็นความรักของโลกหรือทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอยากเป็นกิจจลักษณะเป็นรูปธรรม อะไรต่างๆนานา คือ มันก็เป็นสิ่งที่คุณได้รับเลือกมาให้ทำทั้งนั้นชีวิตคุณจะต่อจากนี้ถ้าคุณมีอยู่ใน stage นี้ก็คือตั้งแต่เกิดคุณรู้สึกว่าคุณอะ รับไม่ได้กับความถี่ของโลกที่เต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรมนะคะความไม่ยุติธรรมหรือ ความลบๆต่างๆในโลกก็อะไรก็ตามแต่อาจจะเป็นการทำร้ายกันของผู้คนหรือว่าการที่ทุกคนมีเล่ห์เหลี่ยมต่อกันชอบโกหกกันชอบ ลักขโมยกันทุกอย่างอ่ะบางคนเขาพอเกิดลงมาแล้วเขารับสิ่งนี้ไม่ได้ก็ถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เกิดอ่ะเราเป็นคนที่มียึดมั่นในอุดมการณ์หรือ ความดีในตัวเองแต่เราพอมาเจอสังคมเนี่ยบางทีเราโดนหล่อหลอมให้ทำตามพวกเขาไปก็มีแต่คุณจะรู้ว่าลึกๆน่ะคุณไม่ใช่คนแบบนั้นคุณจะเป็นคนที่ไม่ทำร้ายคนอื่นรักความสงบ แล้วก็มีความยุติธรรมในตัวเองสูงมากคือแฟร์ว่าเอ้ย ไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ทำร้ายใครแบบเนี้ยคือคุณมีพื้นฐานจิตใจทางจิตวิญญาณมาแบบนี้ตลอดเพราะผู้คุมเกมของคุณอ่ะ เขาเป็นความถี่ระดับสูงเขาจะไม่คิดแบบมนุษย์เขาจะไม่ทำแบบมนุษย์เขาจะดำรงอยู่ด้วยความรักและความสงบในตัวเองอยู่เสมอ ตรงส่วนนี้ถ้าคุณมีอยู่ ตั้งแต่เด็กจนโตน่ะแสดงว่าจิตวิญญาณหรือผู้คุมเกมของคุณน่ะเขาพยายามที่จะ ฉุดคุณขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่ให้คุณดำดิ่งไปกับสังคมบนโลกมนุษย์ และอะไรที่บอกว่าคุณคือผู้ถูกเลือกเมื่อชีวิตของคุณโดนกระเทาะมาเรื่อยๆจนจุดหนึ่งคุณดิ่งลงเหวที่ตัวบอก ดิ่งลงเหวจนมีเวลาให้คุณตกผลึกกับตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตในตอนที่คุณดิ่งลงเหวคืออะไรและมีเวลาที่จะกลับเข้ามาศึกษาตัวเองทำความเข้าใจตัวเองศึกษาเส้นทางจิตวิญญาณและเมื่อศึกษาเส้นทางจิตวิญญาณมาเรื่อยๆ ปรากฏว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณอยากจะทำอะไรเพื่อช่วยโลกคุณเริ่มรู้สึกว่าชีวิตทุกวันเนี้ยมันว่างเปล่าคุณต้องการตามหาอะไรสักอย่างที่เป็นตัวคุณอย่างแท้จริง บางคนอาจจะไม่ถึงขั้นดิ่งลงเหวแต่รู้สึกว่าต้องการหาตามหาตัวตน เมื่อไหร่ที่เริ่มอยากตามหาตัวตนที่แท้จริงโดยที่ตัวตนที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เรื่องของทางโลกแต่เป็นตัวตนที่แท้จริงในเรื่องของจิตวิญญาณในการช่วยเหลือคนในการช่วยเหลือผู้คนต่างๆอาจจะไม่ทางจิตวิญญาณก็ได้แต่คุณต้องการช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือ ศาสนาทำนุบำรุงศาสนาหรือว่าในเรื่องของ เด็ก ยากไร้ต่างๆคนชราต่างๆเมื่อความรู้สึกคุณมันเข้ามาเชื่อในความรู้สึกนั้นค่ะคุณอาจจะมาช่วยเหลือเรื่องนั้นแต่บางคนที่จะต้องมาช่วยเหลือทางจิตวิญญาณเขาจะรู้สึกว่า เรื่องทางโลกหรือว่าธุรกิจหรือว่างานทางโลกน่ะมันไม่เติมเต็มเขาอีกต่อไปถามว่าทำเพื่อเงิน ก็อยู่ได้ถ้าทำเพื่อเงินอยู่ได้นะ แต่ มันไม่ทำให้เขามีความสุขเขารู้สึกว่าเวลาที่เขาเสียไปทุกวินาทีเนี่ย มันเสียเวลามันว่างเปล่าและมันไม่เติมเต็มชีวิตเขามันรู้สึกว่าเวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงที่ผ่านไปนะเราทำให้ตัวเองไร้คุณค่า เนี่ยค่ะคือคนที่เขาเลือกมาทำงานจริงๆเขาจะรู้สึกอย่างนี้จริงๆเขาจะรู้สึกว่ามันเปล่าประโยชน์มากๆและจะทำให้เขารู้สึกว่างานบนโลกมนุษย์ที่เขาทำอยู่เนี่ยมันไม่เติมเต็มชีวิตเขาแหละ เขาต้องการหาตัวตนใหม่เปลี่ยนเส้นทางใหม่ แล้วเมื่อไหร่ที่ถึงเวลาที่เขาต้องทำงานแล้วจริงๆคนพวกเนี้ยเขาจะไม่มีทางอยู่ที่เดิมได้เขาจะถูกผลักทุกอย่างผลักดันทุกอย่างไปกระเทาะความกลัวไปกระเทาะเอา safe zone ของตัวเองออกเอาไปกระเทาะความที่เรายังห่วง safe zone ของตัวเองอยู่เรายังแบบไม่กล้าฉายแสงภายในตัวเองเขาจะผลักคุณไปเจอผู้คนอะไรต่างๆสถานการณ์ต่างๆจนกว่าคุณจะทำงาน เพราะคุณถูกเลือก จากข้างบนแล้ว ว่าโปรแกรมจิตนี้จะลงมาทำอะไรบนโลกจิตวิญญาณของคุณหรือ Higher Self ของคุณเขาเลือกคุณแล้ว เพื่อให้คุณมาฉายแสงบนโลกเพราะฉะนั้นอะไรที่มันติดอยู่เขาจะไม่ยอมให้ติดอีกต่อไป เขาจะพยายามที่จะบีบคั้นทุกอย่าง เพื่อให้คุณเริ่มทำงาน นี่ก็คือหน้าที่ของตู่เหมือนกัน นี่คือหน้าที่ที่ตู่เรียนรู้จากตัวเองว่า เราไม่สามารถทำงานบนโลกมนุษย์ได้เพราะเมื่อเราทำงานเรารู้สึกหงุดหงิดตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ในตอนนี้ งานของตู่เนี่ยตอนแรกมันไม่ได้ถึงกับหนักมากแล้วก็เงินเนี่ยก็คืออยู่ได้ดำรงได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยถ้าให้ตู่เลือกนะตู่ก็อยากจะทำงานธรรมดาเป็นมนุษย์ปกติทั่วไปเราไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยในตอนแรกที่ตู่ยังไม่โดนกระเทาะบางอย่างออกจากตัวนะคะก็คือเรื่องของความกลัวเรื่องของการที่เรายังไม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่อยากที่จะออกมาสู่โลกโซเชียลมาเปล่งแสงอะไรแบบนี้หรือว่ามาฉายแสงแบบนี้ตอนนั้นนะก็คือเราเนี่ยต้องทำงานกับตัวเองตู่ก็โดนกระเทาะอีโก้อัตตาออกไปเยอะเลย จนสามารถเข้าภารกิจได้จนสามารถเข้าใจว่าคนที่เกิดมาหรือว่าคนที่ถูกเลือกเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้อย่างที่ตู่บอกไปแล้วว่าไม่มีใครทำแทนกันได้ไม่มีใครที่เกิดมาเพื่อทำภารกิจนี้แล้วมีคนอื่นมาแทนได้เขาอาจจะทำคล้ายๆกันแต่ไม่มีใครเหมือนกัน 100% เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเกิดมาเพื่อทำคุณต้องทำเท่านั้นมันไม่มีทางเลือก คือจริงๆอ่ะมันมีคำว่า free will หรือว่า เจตจำนงเสรี ที่ตู่เคยบอกว่ามันจะมีอยู่เจตจำนงเสรีของเรายังมีอยู่แต่อนาคตมันจะเจตจำนงเสรีของเรามันจะเปลี่ยนไปเองความคิดของคุณจะเริ่มเปลี่ยน คุณจะเริ่มเปลี่ยนเข้าสู่เส้นทางของคุณเองโดยอัตโนมัติ แต่ตู่ได้เรียนรู้ว่าสำหรับบางท่านไม่มีเลยภาคบังคับเลยภาคบังคับคือถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ คุณจะรู้สึกว่างเปล่ากับโลกมนุษย์มากๆคุณจะรู้สึกว่าผู้คนแม้กระทั่งครอบครัวคนรักอะไรต่างๆที่รายล้อมรอบคุณ เขาไม่ใช่คนที่คุณต้องการในชีวิตอะแต่คุณยังต้องรับผิดชอบเขานะแต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้คุ้นเคยกับพวกเขาคุณไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ยไม่รู้สึกเหมือนเมื่อก่อนที่รักและผูกพันมากๆอะคุณจะเริ่มรู้สึกว่างเปล่าในโลกแล้วแล้วคุณรู้สึกว่า บนโลกไม่มีที่ไหนที่เป็นของฉันไม่มีใครที่ฉันรู้จักหรือว่าสนิทสนมหรือผูกพันด้วยอีกแล้วเพราะคุณโดนตัดบางอย่างออก โดนตัดการเชื่อมโยงความรู้สึกบนโลกออกเพื่อให้เข้าใจจริงๆว่าบ้านที่แท้จริงของคุณคืออะไร อย่างตู่เนี่ยตู่จะเริ่มรู้สึกว่าที่เราเคย รักครอบครัวมากๆเราก็ยังรักอยู่แต่ความรักนี้มันเปลี่ยนไปมันเป็นความรักแบบปล่อยวางปล่อยวางแบบรู้ว่าโอเคเขาก็ลงมารับบทนี้เราก็ลงมารับบทนี้แล้วบทของเราอ่ะมันดันต้องทำหน้าที่แบบนี้เพราะฉะนั้น เราก็เลยรักและดูแลเขาแต่ก็ปล่อยวางถ้าวันหนึ่งถ้าวันใดเกิดถึงเวลาที่เขาจะต้องไปจากเรา เราก็จะเข้าใจและเราก็จะไม่ยังไงล่ะไม่ไปยื้อเขาด้วยน้ำตาการร้องไห้หรือว่าอะไรที่พอเขาไปปุ๊บเราก็จะมานั่งร้องไห้เสียใจไม่ตู่คิดว่า ทั้งเรื่องของครอบครัวพ่อแม่อะไรต่างๆถ้าถึงวาระแปลว่าโปรแกรมชีวิตของเขาจะได้กลับไปบ้าน ถ้าเขาต้องลงมาเกิดใหม่เขาก็จะลงมาแก้เกมของเขาในแบบของเขาที่เขา จะได้รับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปห่วงตรงนั้นนะคะเราห่วงตรงที่ณปัจจุบันเนี่ยเราทำให้ดีที่สุดดูแลเขาให้ดีที่สุด แล้วส่วนที่เหลือคุณก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นกันและตู่จะบอกอย่างหนึ่งนะคนที่เข้าภารกิจอ่ะ คุณจะโดน support เหมือนกัน support ทั้งตัวคุณและ support ทั้งครอบครัวของคุณ ตู่จะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ตู่เข้าภารกิจตอนที่ไม่เข้าเนี่ยที่บ้านเนี่ยจะมีปัญหาเยอะมากที่บ้านจะมีปัญหามาให้ปวดหัวนู่นนี่นั่นเยอะมากแต่พอเราทำภารกิจปุ๊บอะกลายเป็นว่าทั้งเรื่องเงินเรื่องปัญหาจิปาถะที่เขาเจอกันอยู่มันเบาลงเบาลงเรื่อยๆมันเหมือนกับทางข้างบนอ่ะเขาบีบคั้นเรามาก่อนบีบคั้นทั้งเรื่องของครอบครัวปัญหาของครอบครัวทั้งแบบ อะไรต่างๆที่ครอบครัวเขาเจอตู่จะรู้เลยว่าช่วงนั้นทำไมครอบครัวเราปั่นป่วนจัง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอเราเข้าภารกิจทุกอย่างมันคลายตัวลงเองเฉยเลยตัวเราเองที่มีปัญหาต่างๆเราก็คลายตัวลงเรากลายเป็นว่าเรามีความสุขในชีวิตมากขึ้นครอบครัวเนี่ยเราก็แค่ดูแลเรื่องสุขภาพอาหารการกิน แต่ระหว่างเนี้ยคือปัญหาในครอบครัวของตู่เนี่ยก็จะค่อยๆหายไปเองด้วยเหมือนตอนแรกเขาบีบให้เราออกมาทำงานก่อนแล้วพอเราทำปุ๊บเขาก็คลายตัวออกแล้วก็คอย support เรา ในทุกๆเรื่องเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ถ้าใครอยู่ใน stage ที่คุณไม่มั่นใจในภารกิจของตัวเองนะคะตอนนี้ลองกลับมาคุยกับตัวเองให้เยอะๆถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าตอนนี้คุณกำลังถูกเลือกใจคุณอาจจะรู้ใจคุณรู้ว่าคุณไม่เหมือนคนทั่วไป คุณไม่ใช่แค่คนที่เกิดลงมาทำงานบนโลกมนุษย์ปกติ เช่นทำงานออฟฟิศหรือว่าอะไรที่ทำงานในองค์กรอะไร ตู่ก็ไม่ได้ว่าคนทำงานในองค์กรนะคะ เขาทำงานเป็นกลไกเป็นฟันเฟืองของโลกเพื่อให้โลกหมุนไปได้นะคะ แต่นะคนบางจำนวนเนี่ยที่เขาจำเป็นที่จะต้องมาทำงานเรื่องของแสง เรื่องของการเป็น light worker จริงๆอ่ะเขาจำเป็นต้องทำสิ่งนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณมีภารกิจในเรื่องของการฉายแสง แล้วคุณรู้แล้ว ว่าถ้าคุณไม่ทำคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณว่างเปล่าต้องเริ่มกลับมาทำตรงส่วนนี้นะคะ เพราะว่าตู่รู้ดีว่าทุกคนกำลังโดนเร่งนะคะ บางคนนักเรียนในคลาสบางคนเนี่ยเขารู้เลยว่าพอเขาไม่กล้าเขาก็โดนบีบคั้นทุกช่องทาง เพื่อให้จะให้ตัวเองทำงานให้ได้ เพราะฉะนั้นตู่ก็เลยจะพยายามผลักดันทุกคน แต่บางคนที่เขาพบภารกิจ แล้วเขายังไม่กล้า ตู่ก็จะพยายามผลักดันทุกอย่าง พยายามที่จะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือพอเราได้เจอนักเรียนในคลาสบางคนเนี่ยเราจะเห็นของข้างในตัวเขาละเราจะรู้แล้วว่า Higher Self ของเราจะเริ่มบอกแล้วว่าคนนี้ต้องลงมาทำอะไรทำงานแบบไหนแล้วต้องผลักดันเขาเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นตู่จะพยายามไปบอกเขาไปเค้นเขาเพราะรู้ว่าข้างบนเขารีบ <laughs> เขารีบมากๆเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มาผลักตู่มาตะกดดันตู่ตั้งแต่แรกว่าต้อง มาเปิดช่องเพื่อมาพูดให้ทุกคนฟัง แล้วต่อมาก็ค่อยมาเปิดคอร์สเรียนเพื่อตามหาคนทำภารกิจ เพื่อให้เขาเข้าภารกิจของตัวเองนี่คือ ความเป็นจริงหรือว่าเป้าหมายที่เขาต้องการให้ตู่มาสอนหรือเปิดคอร์สเรียนเพราะเมื่อเปิดมามันก็เป็นอย่างตามที่เขาต้องการก็คือเจอคนที่จำเป็นที่ต้องทำภารกิจ แต่ยังไม่กล้านะคะตู่ก็พยายามจะผลักดันทีละคนทีละคนไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาเข้าสู่เส้นทางของเขาจริงๆ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มาทำงานเรื่องของ ภารกิจที่ต้องช่วยคนอื่นบางคนก็มาเพื่อมีความสุขบางท่านเนี่ยเขาเจอของตัวเขาเองแหละเขามีความสุขแล้วเขาก็สามารถเปล่งแสงภายในของเขานั่นคือภารกิจของเขาแต่ส่วนคนที่จะต้องกระจายแสงต่อแบบเป็นรูปธรรม แบบที่มีงานที่ชัดเจนตรงเนี้ยตู่บอกเลยว่าบางท่านอาจจะไม่ได้เข้ามาเรียนกับตู่แต่ตู่จะบอกว่าถ้าคุณตอนนี้คุณพอจะก้าวไปทำอะไรก้าวไปก่อนฟังเสียงในใจของคุณว่าคุณอยากทำอะไรบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเขามีภาพในหัวที่ส่งมาอยู่แล้วภาพในหัวก็คือสิ่งที่ Higher Self ส่งมาสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อแต่คุณไม่เชื่อตัวเองลองเชื่อตัวเองแล้วลองก้าวไปดูค่ะลองทำดูคุณเชื่อเถอะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเป็น Light worker หรือว่าเป็นคนที่ถูกเลือกลงมาแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ทั่วไปหรือว่าไม่มีสิทธิ์เป็นคนทั่วไปที่เขาทำงานในเรื่องของโลกมนุษย์ปกติคนที่ทำงานในโลกมนุษย์เนี่ยปกติที่เขาช่วยเหลือสังคมต่างๆนานาหรือว่าทำอาชีพสุจริตต่างๆพวกนี้ค่ะเขาเป็นฟันเฟืองที่ช่วยโลกในแบบของเขาซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาถูกทรายมาเป็นแบบนั้นแต่คนจำนวนหนึ่งที่จะต้องมาทำงานเรื่องของแสงคุณต้องเข้าใจว่าคุณจะต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น คุณไม่ได้มาเพื่อเหนือใครนะ ตู่จะย้ำอีกครั้งว่าเราลงมาเพื่อทำงานหนักกว่าคนอื่น เพื่อยกระดับจิตให้คนอื่น เพราะฉะนั้นเขาจึงนิ่งไม่ได้ ข้างบนเขาจะปล่อยให้คุณอยู่เฉยๆไม่ได้เลย จากประสบการณ์ตัวตนของตู่และจากประสบการณ์ของนักเรียนในคลาสหรือหลายๆท่านที่เคยมาแชร์ ก็เข้าใจว่า ไม่มีใครสามารถมีชีวิตที่ปกติได้ เขาจะพังทุกอย่างหรือแม้แต่เขาจะเปลี่ยนจิตสำนึกคุณ ให้คุณรู้สึกเบื่อในสิ่งที่คุณทำอยู่ เขาเปลี่ยนโปรแกรมจิตของคุณได้ค่ะ ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง แต่เมื่อไหร่ที่คุณดื้อมากๆ เขาก็จะเริ่มทำให้คุณรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ของคุณมันไม่มีคุณค่า แล้วก็จะรู้สึกว่าการที่คุณทำงานในปัจจุบันเนี่ย คุณเบื่อ แล้วคุณก็รู้สึกว่า มันทำให้คุณรู้สึกว่าเสียเวลาในชีวิตอะนะคะ นี่คือคนที่ถูกเลือกลงมาทำงาน ตู่ก็จะพยายามมาย้ำแบบนี้เรื่อยๆ เพราะว่าตู่รู้ว่าเขารีบ พยายามเร่งทุกอย่างเพื่อให้เราทำให้ทุกคนเข้าภารกิจของตัวเอง กระจายแสงนี้ให้มากที่สุด ตอนนี้คนที่ตื่นเป็นจำนวนน้อย แต่มันยังไม่หยุดที่จะกระจาย ไม่หยุดที่จะตื่น ทุกคนกำลังได้รับข่าวสารข้อมูล คุณลองสังเกตยอด follow จาก กูรูครูบาอาจารย์ต่างๆที่อัพขึ้นทุกวัน เพราะมันมีคนตื่นขึ้นทุกวัน อย่างช่องของตู่เนี่ยอาจจะเป็น เบบีอยู่เนาะ แต่ว่าช่องอื่นที่เขาเติบโตกว่านี้คุณลองไปสังเกตยอด Subscribe ของเขา แสดงว่าแสงของพวกเรานั้นได้ผล แสงของพวกเราไปเปล่งให้เขาเห็น แล้วก็มีคนมา Subscribe แล้วก็มาติดตามมาฟัง แล้วตัวเขาก็ค่อยตื่นขึ้น ตื่นขึ้น เขาก็แชร์แสงไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ตื่นขึ้น ตรงนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่เป็น เหมือน ความเป้าหมายของพวกเราในการเกิดมานะคะ แล้วไม่นานเนี่ยคนที่ตื่นขึ้นเนี่ยมันจะเยอะขึ้นเป็นล้านคน เป็นล้านล้านคน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประเทศไทยก็ต้องครึ่งครึ่งแหละ ที่รู้เรื่องนี้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจ แบบข้างในตื่น ตูต้องบอกก่อนว่าครึ่งครึ่งที่ว่ามีคนรู้ แต่คนที่ตื่นจากข้างในอาจจะไม่ถึง แค่เขารู้แล้วเขาเปลี่ยนพลังงานของเขาก็พอแค่นั้น แต่ถ้าเกิดถึงขั้นต้องตื่นมาทำงานทุกคนนะอาจจะไม่ใช่ทุกบางคนตื่นแล้วก็ยังทำงานปกติชีวิตเขาก็ปกติก็มี เขาแค่ตื่นมาปรับพลังงานตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขก็มี แต่คนจำนวนหนึ่งเนี่ยแหละ ที่จะต้องมาเผยแพร่แสงมากระจายข่าวสารมาเปิดแสงภายในตัวเองมามีความสุขในตัวเองแล้วก็แผ่แสงนี้ไปต่ออะไรประมาณเนี้ยมันมีคนจำนวนหนึ่งที่ต้องมาทำงานหนักกว่าคนอื่น มาสอนคนอื่น มาเปล่งแสงมาบอกข่าวสารมามีภารกิจมาฮีลลิ่งมาดูพลังงานคนอื่น มาเช็คพลังงานให้คนอื่นเพื่อหน้าที่ของพวกเขานะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นคนในจำนวนนั้น ลองก้าวไปทำสิ่งที่คุณอยากจะทำสักก้าวหนึ่ง ไม่ว่าก้าวไหนก็ตาม แล้วคุณจะค้นพบว่าชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไป เพราะข้างบนเขาก็กดดันคุณเหมือนกัน ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกสั่นสะเทือน ตูว่าคุณกำลังโดนกดดัน แต่คุณแค่พยายามเลี่ยง พยายามบ่ายเบี่ยง แล้วก็นั่นแหละค่ะ ตู่ก็รับหน้าที่มาทำอย่างนี้อีกที ก็คือมาไกด์มาบอกมาไซด์ให้ทุกคนเข้าใจว่า นะถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะ เลื่อนระดับของโลกไปอยู่5มิติแล้วนะคะ ก็พยายามที่จะเข้าหน้าที่ของตัวเองนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะคะ แต่ก็อยากจะ มากดดันมาย้ำมาบอกบ่อยๆ เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหฉันเนี่ย เป็นอย่างที่เขาบอกเลย เป็นอย่างที่ตู่บอกเลย เพราะฉะนั้นฉันอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละนะคะ คุณลองสังเกตง่ายๆ ยอด Subscribe จากเพจดังๆ หรือช่องดังๆของกูรูครูบาอาจารย์ต่างๆ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือผลงานของพวกเรา นั่นคือสิ่งที่ข้างบนเขาต้องการให้เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วถ้ามีคนพบภารกิจขึ้น แล้วเขาเปิดช่องหรืออะไรต่างๆนานามากมาย มันจะเกิดการที่กระจายได้เร็วมากขึ้นอีก แต่บางคนอาจจะไม่ได้มาทำงานเกี่ยวกับช่อง YouTube หรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ คุณอาจจะมีเส้นทางของคุณก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ งั้นก็ไปก่อนนะคะ ขออภัยที่เสียงวันนี้มันจะอู้ๆหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ไม่สบาย แล้วเดี๋ยวตู่จะพยายามรักษาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็สมดุลร่างกายนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้มากขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าต้องกลับมาสมดุลแล้วก็รักร่างกายตัวเองให้มากๆจริงๆ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ